ลองเซาใหม่
<laughs> ฮะ
ลองใหม่
ลองไหม
เลยลอง
อ๋อเฮ็ด
เซา
ฝั่งละหัวแล้ว
เลย
ก็เลยลองเบิ่ง
นั่นนั่นไผ
โอ้แล้วฝั่งละหัวทั้งน่ะ
เลย
เออ
10 หลักแล้ว
เอ้า มีคนขายป่ะอยู่
ยันเจ้าของก็เอาไปแม่นบ่ จื้อคักอยู่บ่
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเทเซาหันเอาตัวนี้ไป
อ๋อ โอ้
พอแล้วใช่นี่ วานนี้แล้วสอบหนึง
เอิ้นเนาะ เพิ่นว่าให้อัน เงินพอสร้างนี่เด้อว่าซั่นก็บ่หลายอะ กับสบายดีสบายดีพี่น้อง FC เบอร์สุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันอีกแล้วกับซ่องสาวบุญมาพี่น้องเอ้ยพ้อกันมื้อนี้เนาะมาเฮือนน้องน้ำฝนนี่แหละพี่น้องเอ้ยทั้งสบุญก็ได้โทร ให้รถที่ว่าเพิ่นแก่ดินนั่นแหละนัดกันมาเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่า เพิ่นสิเอารถหนึ่งเท่าใดรถน้อยหรือรถใหญ่เนาะมื้อนี้สบุญก็ได้โทรใช้แล้วเพิ่นว่าเพิ่นสิเข้ามาเบิ่ง มีแต่ติดตามเบิ่งนำกันว่าเพิ่นสิมาตอนใดว้าตัวมาฮอดมื้อนี้ทางสร้างเพิ่นแกะแบบออกจนเบิดพี่น้องเอ้ยอ้าวก่อนสิเข้าไปอัปเดตเนาะต้องขอบคุณขอบคุณไปทาง ผู้ใหญ่เด้อที่ไว้วางใจมอบเวียกมอบงานให้ เฮ็ดสร้างเฮือนน้องน้ำฝนนี่แหละเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์ให้อยู่ดีมีแห้งบุญคำนำสู้เด้อขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยให้กำลังใจสบุญเสมอมาเนาะขอบคุณขอบคุณเด้อที่คอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเบิ่งคลิปและบ่ข้ามโฆษณาขอบคุณขอบคุณ FC เก่า FC ใหม่ที่เข้ามาติดตามและคอยให้กำลังใจสบุญมาโดยตลอดเนาะขอบคุณขอบคุณในไลน์ ฟ้าเปิดภาพมาท้องฟ้าจางปัง งามแท้นี่ มามื้อนี้ทางสร้างเพิ่นแกะแบบออกเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย โต โตโตโตแบบบ่รอ เลยนี่ไว้อีหลีอัน พี่น้องเพิ่นแกะแบบออกเรียบร้อยแล้วเนาะ คัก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 บาดนี่ เอา เฮ็ดหยังเด้สองผัวเมียนี่ สบายดีใส่ท้องใสเศร้าไข่แล้วลูก
โดยสบายดี
สบายดีใช้เป็นจังไดมาฟังเสียงมันก่อนยังเสียงเจ้าอยู่บ่มื้อนี้
เสียง
ฮะ
ยังแหบอยู่
ใครกว่าว่านนี่บ่มื้อนี้เออกินข้าวกินน้ำแล้วบ่ลูก
โดย กินแล้ว
พากันกินข้าวกับหยังมื้อนี้
เขากับทอดไข่
เขาก็ทอดไข่อีกแล้วใกล้สิเป็นไข่แล้ววันนี้ มันยังเฮ็ดยังบัดนี้
ว่าสิละขวน
โอ้สิแอมหัว
โดย
อ๋อโอ้
ไก่มันนี้ มันเริ่มใหญ่แล้วไก่มันก็เคลียร์มัน
ว้าวมันบ่ได้เคลียร์แล้วมันได้อาหารมันแล้วค่ะ มันได้อาหารแล้วลูกเอ้ย
จะเจ้าใหม่และแอบไปทางพื้นนี่ กันอย่างตอนงัว
ไปตัดเอาอยู่ไสนี่ โอ
ตาม้
ไข่แน่ละไปโลดเนาะ ว่าให้พักผ่อนเนี่ยว่าอย่าแข่งแดดหลายเด้อ
โดย โดยเจ้า
เป็นมานักแหล่ยากได้ปัวนานเศร้าได้ลูกเอ้ย อ้าวไม่ว่าซื้อปิ้งเป็ดกับสมผักมาสู่กินเช้าอยู่
ว่า ให้ยาให้กินยาให้เขาให้กินยาให้
ฮะ ไม่ได้กินยาบ่
ยัง
ใส่บ่เฒ่าเด้
เขา
เพิ่นมาแกะแต่เช้าเพิ่นบ่นี่
ด้วย
โอ
สร้างแก้เสาส้ร้างแก้
สร้างมาแกะแต่เช้าพู
เลย
แล้ววันนี้รอแต่ขี้ดิน ขี้ดินก็โทรใส่เพิ่นแหละเพิ่นจักเพิ่นสิมาตอนใด เฮ็ดหยังฝนน่ะ
ใส่ ซอยันหมดหามเม็ด
โอ้เอาโซใส่ งามเด้อบัดนี้พู มันเอาไปเบิดแล้วจังเอามาใส่
บ่หวานใหม่อีกได้ไหม
หวานมาอีกแล้วลูกโอ้ โอ้ยเจ้าบ่สะขี้ดินทมอีหล่ะเอ้ยเจ้าว่านเนี่ยเจ้าต้องเอาขี้ดินเคลียร์ใส่บ่ให้มันเห็นในพักนี่ เจ้าเฮ็ดคุโลคุโลไว้สิมันก็เห็นอีกแล้ว ลูกต้องสะขี้ดินใส่มัน
อันนี้เพิ่นว่าใส่อันนี้แล้วมันบ่มา
มันย่าน ซอกมันบ่ โอ้ เจ้าน่ะกินข้าวแล้ว
โดย
ไปย่างมาพี่ก่อน โอ้สร้างเพิ่นมาแกะแบบเอาตั้งแต่เช้าเพิ่นมาเบิดทุกคนบ่เช้านี่
มาสองคน
มาสองคนโอ้ต้มหยังอะน่ะ
ต้มหน่อไม้
โว้ยเมื่อคืนนี่แม่เมื่อจุกเทิงกินแกงหน่อไม้หวาน
อันนี้ต้มเอา บ่ได้แกง
โอ้ ใส่ทางพ่อเฒ่าน่ะสบายดีเด้อพ่อเฒ่าบ่เห็นหน้า บ่เห็นหน้าแต่โดนแล้ว มี FC จมกินฮอดเอาใส่พ่อเฒ่าบ่เห็นแต่โดนแล้ว
เดี๋ยวหาแล้ว เมาเวียกอยู่
ฮะ เวียกหยังแล้วแหละเกี่ยวข้าวไปนั่งอยู่เตียงบ่
หากแล้วว่าเด็กมันดีคน
โอ้ปั่นแล้วบ่เลยนี่นั่ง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 พี่
คนละ ยัง ยัง
โอ้หากะเกี่ยวแล้ว
เกี่ยวแล้วที่คนมือนี่มือที่ปั่นบัดเมื่อวานที่สองมื้อเลย
โอ โอ้โอ้โอ้
แล้วไปใส่ ข้าวอยู่หลาย
มื้ออื่นสิปั่นเวียกหลายเนาะก็เลยบ่เห็น
อยู่หลายทักเกี่ยวยัง
เมื่อยอยู่บ่เจ้าก็ได้
โยเฮ้ยอำลากินก็
ฮะ จะกินเอ็มร้อย
เมื่อแพง
เมื่อยแห้ง
<laughs> 7 วันนะ
เอ็มร้อยก็อยู่รถพู้นแหล้ว
7 วันนะมันว่าวันเลยกิน
โอ้ เมื่อยแห้ง
โอ้ยได้ใช้น้ำมันมัน้
โอ ยเนาะ
ขาด
เดี๋ยวสิเอาให้กินดอกเป็นโทรถามเด้แล้วดินนะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาตอนใดเพิ่นสิเข้ามาเบิ่งเพิ่นว่า ทานเด้ควัดละบ่
ยังจ้าเขาเกี่ยวเขายังบ่แล้ว
บัดควัดนี่จอง10สอบเด้อสิซื้อซอย
เออละจะให้ดอก พวกช่องเต่า
เฮ้อสิให้ช่องเต้าพุ่นน่ะเอา10สอบ
ช่องเต่าพุ่นนะ
โอ้โอ้ยบ่เจ้าให้แหละเอามาเมียนี่เฮาซื้อซอยเจ้า10สอบไว้ดัง โอ้เราก็เมื่อยแล้วเราว่าเกี่ยวข้าวจักมื้อแล้วฮะ
สามมื้อ
สามมื้อบ่เห็นเราหลายมื้อเติบ FC ว่าคือบ่เห็นพ่อเฒ่าเราไปทางใด วะ
เรียก คืนวานนี่ก็คนเขาจนดอก
อ๋อ
ทั้งคน เนี่ยยังให้นึงมือแต่ว่าคนมันเนี่ยมือ
โดยโหไวบ่เจ้าว่าเจ้าบ่มาสองสามมื้อเบิดเลยแล้วเลยโห
ไอ้ไว้แล้วก็
ไวไวไวมีแต่รอขี้ดินมาเข้า หั่นเพิ่นโทรนำเลยหั่น ข้อความบ่
ก็พร้อมอยู่
เอ้าเอ็มร้อยก็บ่ได้เย็นได้พ่อเฒ่าเอ้ย
โอ้ยก็ ขอบคุณ
ขอบคุณเรา กินมึงดูมีอยู่บ่หามีรุ่นบ่
มีกันเรื่องนี้เนาะ
เบิ่งเด้อฮะ ใส่
บ่มี
ใส่รหัส จากฟ้าโอ้ยบ่ได้ซ้ำคิดว่าสิได้ของฟรีพร้อมเนาะพอได้เอาไปเปลี่ยนขวดหนึง
บ่ได้ แล้วบ่เชื่อบ่เชื่อบ่เชื่อโต โตมี
<laughs> กินข้าวแล้วบ่เจ้าฮะ
ฮะ
กินข้าวแล้ว
ยังแล้ว
โอ้เอาพอดีได้สถานกินทำการใช้ทางพอสร้างพุ่นเด้โอ้พอสร้างมาพี่เด้อมากินข้าว สิไปเด้อบ่จักนะ
โอ้
โอ้เราไปเอิ้นหมู่แล้วบ่จัก เออเพิ่นมาแกะแบบสองคนมาเช้านี้
โดย
มีแต่รอเอาดินเข่าก่อนพอเฒ่าเอ้ย รอเอาดินเข่าพู
ยังเอายังเอาเอาทาง
โดย
แจ้งมาไปแล้วก็ยังบ่ทัน
แจ้งมาแล้วไปโลด เข้าแล้วเลยอยู่เช้าอยู่สวยมานี่
ยังแต่ว่าให้ก็มัดท้า
คนเบิดแล้วบ่คนเบิดแล้วเข้า
ให้หนึ่ง
โอ้แต่ว่ามื้ออื่นนี่ปั้น
ปันแล้วบุญ
เฮ็ดน้ำกันจักคนน่ะนะ
แต่ว่าให้ผู้เดียวแต่มันก็หลายคนลูกหลานมันหลาย
โอ้ลูกหลานไปช่วย เจ้าเฮ็ดน้ำลูกน้ำหลานบ่หรือว่าแนวใด
ลูกหลานมันแล้วช่วยลูก
โอ้
ลูกหลานมันแล้วลูกหลานเขา
โดย จังใดกาพี่น้องเอ้ย
ไว้
เพิ่นแกะแบบออกตากให้มันแห้งก่อนจังเอาดินเข้าจะไหนมันบ่แห้งเอาดินเข้าแล้วมันสิบี้มันสิแตก ให้มันตากแดดก่อนมานี่ นะฝน
โดย
ใส่ลูกเต้าไปใส่เบิดอีหล่ะ
มันไปเล่น
แม่เฒ่าก็ไปเล่น
โดย
ไป เราก็เอาหลานไปเล่น ทางพ่อเฒ่าก็ บ่อยู่บ่เศร้าได้เราก็ได้เฮ็ดทาน สิไปใช้มานี่นะ
แล้วก็ผลที่ออกผล ออกเราทาอยู่ตอนมาก่อน เราทาชื่อรถมาแล้วก็ มาแล้วก็บังคับแล้วก็ วัดข้าวซอยเขาคนเข้าเลย ไปหาในกินนิก
โอ้พ่อสร้างเพิ่นมาป่ะเดี๋ยวแม่สิเอาแนวกินออกมาให้ น้องน้ำฝนแล้วก่อนกินข้าวนำกันเด้อพ่อเฒ่าเด้อ เอาย่าอีกแล้วมันค่อย เออหามไปหามาอยู่แหละตั้งตั้งตั้งเออ
ผมโทรศัพท์ไปบ่เห็นคน
มาบาดนี้ พ่อสร้างสบายดีเด้อ โดยไอ้อีหล่ะเอาไปพักเบิ่งดูสุกอยู่บ่ ไปเคะใส่ถ้วย กินข้าวนำกันกินแล้วบ่มากินนำกันเด้อ เบิ่งดูมัน ผู้เดียวนั่นแหละใช้หมู่คู่ไปใช้เบิดแหละ
ยังมานำจังหน่อยเขาเจ้ามา
เออ หม้อน้ำร้อนต้มอยู่ว่าอีหล่ะ โอ้ดากาแฟใหม่พอสร้างเพิ่นส่งกิน เอากาแฟไว้ส่งกินต้มอัน นั่นก่อน นั่งพักผ่อนจักหน่อย พากันมาแกะแบบแล้วก็ไปไผไปมันบ่
บ่เพิ่นหั่น บ่ได้มาสามคนน่ะสองคนแกะกับผู้เฒ่าหั่นผู้เรา
โอ้ก็พอเฒ่าอยู่นี่บ่
แล้วก็เพิ่นย่างไปทางนั้นแต่ก็เพิ่นลิ้นนั่งนำกันกับเพิ่นนี่แหละนั่งอยู่พุ่นเลยก็เว้นเจ้าก็นั่งลมกันลิ้น แล้วว่าพักผ่อนแด่
พักผ่อนเนาะ
แด่จังเมื่อมีเวียกเขาจังเฮ็ดต่อคันบ่มีนี่ก็
โดย โทรใส่แล้วดินเพิ่นก็แต่เพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเข้ามาตอนใดเพิ่นสิเข้ามาเบิ่งก่อน
อ๋อ
เพิ่นว่ามันสิประมาณจักหลัง
อ๋อ
เพิ่นสิเอารถ10ล้อเฮาว่ารถ10ล้อมาบ่ได้ว่ะ <laughs> มันสิเอา ให้เพิ่นมาเบิ่งก่อน
โอ้ยมันก็ได้ให้แล้วรถจิล้อมันสิบ่ได้
ได้แล้วเพิ่นจ้างดันอีกบาดนี้
โอ้ยมันกะ
บ่เบิ่งก่อนคันว่ารถเพิ่นใหญ่เพิ่นเว้าหลังหนึ่ง600ทั้งดันนี่กะเบิ่งรถก่อนบัดนี้คันรถใหญ่เพิ่นผัด
สองเที่ยวมันก็มีแต่พันปลายเขาก็จ้างก็ขุดเข้า
ก็ขุดเอาขุดเอา
บ่มันถึงอยู่แล้ว
บ่แล้ว
บ่เบิ่งก่อนว่าเพิ่นนี่ เพิ่นสิมาบ่ย่านมันหน่อยหลังย่านเพิ่นบ่มามีแต่เบิ่งตัวนี้ก่อน ประเด็นก็คือตัวนี้ เรื่องหลังน้อยหลังใหญ่นะเฮาบ่สำคัญดอก
แม่นๆ
อยู่ที่ว่าเพิ่นสิมาบ่หั้นนะให้เพิ่นมาเบิ่ง
มาเบิ่ง
เพิ่นถามว่าจักรถเนี่ยนะเฮาก็ให้คำตอบบ่ได้เนาะ คันคือรถน้อยเฮาก็ฮู้อยู่ว่าประมาณ14 15รถเนาะ บัดนี้รถ10ล้อบัดนี้ มันสิจักรถบัดนี้หั่นนะ
ดอกประมาณ3มันก็จะเต็มหมดแล้ว
แม่นเพราะว่ารถ10ล้อมันก็
มันเทียบมันครึ่งหนึ่งรถ
มันสองรถน้อยพุ่นเนาะ
เออ
นั่นแหละ
ได้หลายก็อย่ามันสมมุติ
โดยก็บ่เป็นหยังคันเพิ่นมาให้ก็เอา
มันก็มาไล่กันไล่เลี่ยกันเฮาก็บ่ได้
โดย อ้าวผู้ทางพ่อสร้างมาแต่ไสน่ะ โอ้ยเนาะ
ไม้ป่าและ
คือบ่พักบ่เซาเนาะเฮ็ดเฮือนแล้วก็ไป
นี่แล้ว
ให้นอนในเตียงฮะ
โอ้โอ้โอ้
เฒ่านะ
โอ้อ่ะอ่ะพักละเอ้ย
บ่อยากอยู่น้ำไผอยากอยู่ผู้เดียว ก็ได้
อ่ะพักกินข้าวกินน้ำเคะชมพักแน่กินบ้านเฮานี่แหละ อาหารสุก แค่ลูก มันเป็นแนวลายส้ม ตัวหนึ่งส้มผักเสี้ยน ตัวหนึ่งส้มผักกาดเด้อ
ຜັກບໍ່ຖືກ
ຜັກອີຫຍັງ?
ເອົາຢູ່ ຈະຕັດເຄິ່ງກັນ.
<laughs>
ເອົາໄວ້ຕັດເລີຍເນາະ ໜຶ່ງຫາທີ່ວ່າ
ອ່ະ ບາດນີ້ ໂອ້ ສົ້ມຜັກສຽນເດ້ ໂຕນັ້ນສົ້ມຜັກນັ້ນກໍເຄະໂລດ ຄົນລະຖ້ວຍລູກ ຫຼືວ່າຊິໃສ່ນຳກັນບໍ່?
ໃສ່ນຳກັນເລີຍ.
ເອີ ຄົນລະຂ້າງເອົາເນາະ.
ໂດຍ.
ກິນ ກິນເອງ
ກິນນຳກັນຫັ້ນແຫຼະ.
ກິນເລີຍ. ແຕ່ຢາກິນແລ້ວ ກິນເຊົ້າໆ ແລ້ວກິນຢາ ກິນຢາ
ໂດຍ.
ໜຶ່ງກິນ
ເຢັນເອົາແນ່ນາງ ນ້ຳມັນ.
ເອົາມາເບິ່ງບໍ່?
ໂອ້ ມາເດີ ທາງໜ້າກິນເຂົ້າເດີ ສາວແຕວເອີຍ ກິນເຂົ້າເດີ.
<laughs>
ເພິ່ນເຂົາເຈົ້າຖ່າຍຄລິບເພິ່ນຢູ່ ເອີ້ນເພິ່ນມາກິນນຳຢູ່ ເບິ່ງ ເຢັນນ້ຳມັນອອກກ່ອນ.
ເຢັນນ້ຳອອກ.
ນ້ຳອອກແລ້ວ ນ້ຳມັນຫຼາຍ. ອ່ະ ບາດນີ້ມາໂຈມມາ ຈະໄດ້ໝານຊິເຕັ້ນຂຶ້ນກ່ອນ. ມາກິນເຂົ້າເດີ.
ໃຊ້ລູກຫອມ.
ຍ່າງເອົາພຸ້ນ ຍ່າງໄປກ່ອນ ຂ້ອຍບອກໃຫ້ຖ່າຍ.
ມາ ມາ ມາ.
ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ນັ່ງ
ອ່ະ ພີ່ກິນ ພີ່ນັ່ງກູ້ແຂ້ງກູ້ຂາ.
ມັນຈັ່ງໄດ້ພັບເນາະ.
ແມ່ນ ມາເດີ ວ່າສາລີເອີຍ ກິນເຂົ້າເດີ. ໂດຍ ຮະ ໃຜມາ? ມາແລ້ວ. ໂອ້ ໂອເຄ ມາກິນເຂົ້າກັນ ພໍດີແຫຼະ ເພິ່ນມາກໍໄດ້.
ເອີ ເພິ່ນນີ້ບໍ່ຕິດຕໍ່ລົດນີ້?
ໂດຍ.
ຢູ່
ມາ ເຂົ້າມາພໍ່ ເຂົ້າມາ ເຂົ້າມາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.
ຢູ່ອົງໜ່ວຍ
ລົດພວກເຮັດຈີບໍ່ຊິອອກມານີ້ ມັນນ້ອຍ.
ລົດໜຶ່ງ 600 10 ລໍ້ລາວວ່າ ແຕ່ຫາກໃຫ້ເພິ່ນມາເບິ່ງກ່ອນ.
ມາເບິ່ງກ່ອນ ມັນກໍໄດ້.
ອີມາ ອີມາ ເຂົ້າມາພໍ່ ມາກິນນຳກັນ. ມາ ມາ ໂອ້ໂທ້ ກິນເຂົ້າໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອ້ຍ ກິນເຂົ້າຮ່ວມເພິ່ນກ່ອນ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງນີ້ ກິນນຳກັນ ມີຫຍັງກໍກິນແຫຼະ.
ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ແຕ່ບໍ່ມາເບິດທຸກຄົນແລ້ວເນາະ.
ມາເດີ ມາເດີ ມາເດີ.
ມາ ມາ ແຕວເອີຍ ມາເດີ.
ເຂົ້າ ເຂົ້າ.
ມາພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າເຊົ້າຮ່ວມພາ ກິນປາຮ່ວມຖ້ວຍ.
ລຸງບໍ່ນີ້ນະ ເອົາດຽວເບີລຸງລວຍໄດ໋.
ມາ ມາ.
ທາງໄມ້ເລີຍບັດນີ້.
ໄປເລີຍກໍບໍ່ແລ້ວ ຢູ່ລົມຄັກກ່ອນໄມ້.
ໄປມາ.
ມາ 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 ມາເວີຍ.
ເຈົ້າພັກຄັກນີ້.
ກິນເຂົ້າບໍ່ເພິ່ນ?
ເບິ່ງເພິ່ນຄັກ.
ເອົາບ່ວງມາແດ່ລະ ໃຫ້ເພິ່ນຄົນນະ ໝາກພິກຢູ່ພື້ນນີ້.
ເອົາ ໂທລະສັບໃຜ? ວ່າຂອງເຮົາເອງ.
ມາເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ຊື້ມາກ່ອນ. ເຜັດກະເພາະເດ້ ກິນແຕ່ສົມຜັກ.
ອ້າວ ເບີລຸງບໍ່ນີ້ນະ? ເຂົ້າມາບໍ່?
ໂຕບໍ່ຕິກເຮົາ
ບໍ່ເຂົ້າເລີຍກະ
ຢູ່ນຳ
ເປັນຫຍັງດອກລຸງ. ເຮົາກົດໂທລະສັບຜິດແລ້ວນີ້ນັ້ນ ຄິດວ່າເບີລຸງຫອມ.
เออมอดให้เฮาแน่โทรศัพท์เฮามันบ่เห็นเพียงเดียวนี้น่ะแกสิได้ไปดงเห็นว่าสิไปอยู่เดียวนี้
ไอ้มีหน่วยเดียวนี่บอกนี่เด้
มอดให้เฮานี่เด้อ
เอานี่
เออเอา
ใจลายดอก
เป็นไง
ไป
ไฟดับบ่
มาทุกมาที่เขาใช้
หืม
ไฟดับอยู่ใช่น่ะ
อ่ะพี่น้องมาเด้อกินข้าวกินน้ำ
ไฟตัวนี้บ่ได้ดับ
เด้อกินข้าวเด้อ
มันจะปิ้งเป็ดไอ้น้อง
ไปทางแบ่งไปทางกอกไป
โอ้ยก็คือกันนั่นแหละ
บ่แล้วเฮาบ่ต้องเห็น
อ่ะ
มึงเห็นบ่
ไปเห็นได้ไฟ
แซ่บอยู่บ่พ่อเฒ่า
แซ่บเด้อ
บ่กินบ่ชุมเจ้าน่ะ
กินแล้วเลย
เอ้า
ลงกิโลก็เก่งกอก
กินกอกหมดต้องเห็น
อ่ะพี่น้องให้เพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวจังว่ากันอีกเทื่อนึงเด้อเนาะ
ไฟสิโนมาหาแต่บ้านเฮานี่โรงงาน
คันโรงงานซีมังเลยไฟสองตัวเมืองเลยมันรอเมียนี่ ดับสองตัวเมือง
ใช้มาสามคนนี่บ่กินข้าวกินน้ำแต่ผู้ใหญ่เพิ่นมีพิเศษให้เล็กๆน้อยๆแหล้วพอได้เติม
เพื่อนเขาเป็นตุ่น
พอได้เติมเน็ตว่าซั่นซะ
ยังมา
เรื่องการสร้างได้แล้วเลยจัง จ่ายให้พิเศษก่อนพอได้เติม
เออพอได้เที่ยวไปเที่ยวมา
โดย
จะไปถ่ายรีนอยู่ได้นี่ก็ดิ
มีเน็ตเลยเฮ็ดเวียกกับเมื่อยบัดนอนกับบัดเดิกอีกบ่ในเบิ่งนั่นแหละเบิ่งตัว
ฮะ ตายแม่นบ่
ว่าสิว่างบัดยังคือทอดมันอยู่
เบิ่งกันดิพ่อเบิ่งบ่
เบิ่งชุมเจ้าแน่ไม่ยังแน่บ่มันรถ
อ่ะไปกินข้าวกินน้ำกันเดี๋ยวเฮาจังสิ
เบิ่งตัวเองนี่แหละอันนี้ว่า
เบิ่งแล้วแล้ว
รออยู่บ่
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะเดี๋ยวจังต่อกันเด้อให้ทางพ่อเพิ่นกินข้าวกินน้ำกันเดี๋ยวทางสบุญจีให้รางวัล
ว่าจุดจังมา
จากผู้ใหญ่เนาะ
เกิม
มามาอันเกิมอิหยังภาษาเวียดได้อันเกิมน่ะ
จะโดยบ่
จะโดยจะโดยจะโดยหยังจะโดยมะอ่ะสบายดีโอเคพ่อแล้วจังเอิ้นอะเกิมแล้วมื้อนี้คือสาวเวียดได้มื้อนี้
งานเลย
<laughs> อ่ะกินข้าวแต้ว
กินแล้ว
กินได้กินกับหยังมื้อนี้
กินปลาทู
ปลาทูพ่อได้แล้วกินนะบ่
กินแล้ว
มามากินข้าวนำกันนี่
กินอีก
กินแล้วกินอีก
ให้กินแล้ว
<laughs> ไปมากินข้าวแล้วนี่กินข้าวนำกันทำพอสร้างเพิ่นให้เพิ่นกินข้าวแซ่บอยู่ได้สมพักพอกินอยู่
อิ่ม
กำลังมาฮอดกำลังมาเบิ่ง
ข้าวก็สมพักติบ่ถ้าผูกซักเครื่องบ่เดี๋ยวไปตากเพื่ออยู่
ลองเซาเซาใหม่
ฮะ
ลองไหม
ลองไหม
ลอง
อ๋อเฮ็ดฟังแล้วหัวแล้วแล้ว
เลย
ก็เลยลองเบิ่ง
โอ้ยสิไป
โอ้แล้วแล้วฟังแล้วหัวทั้งน่ะ
เลย
เออ
10 หลักแล้ว
อืมอืม
มีเขาขายบ่อยู่
เอ้าเป็นไผ
ยังแต่ใส่ตานางบ่คือใส่น้ำหมักจับ
ยังบ่ทันหก
ฟังไว้เนาะฟังไว้ดีแล้วเพิ่นฟังไว้อยู่เด้ กินได้ไหม กินข้าวฮะ กินแต่เช้าแท้มื้อนี้ วานนี่คือมากินนำกันอยู่วาน
เพื่อดิน
บักบุญว่าเอาไปโลด เอาไปโลด คนจะหมดมันว่า
อิ่มแน่ฝนนั่นล่ะ
แถมเด้
สองเทื่อแล้ว อ่ะ ซะ จังใดกะ เดี๋ยวให้พ่อช่างเพิ่นกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะแตว ใช้ลูกชายไปทางใดล่ะ
ให้แหนแฟนนี่มันว่ะ
ฟังแล้วคือว่าแล้วแหละเนาะ ทางน้องแตวก็ได้
เอาลงไปปลาต้นแล้วกิน
รถแก่ดินเพิ่นสิเข้ามาเบิ่ง แต่ว่าทางเฮือนเจ้านี่บ่ฮู้ว่าสิจักหลัง ให้ทางดินเข้ามาแล้วจังให้พ่อช่างเพิ่นก่ออัดให้ แล้วก็ทางเอื้อยก็สิได้จ่ายเงินให้พ่อช่างเพิ่น แต่เพิ่นจังดำเนินต่อเพิ่มอีก ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังต่อไป เอาดินเข้าก่อน ฮะ เดี๋ยวเบรกก่อน ให้พ่อช่างเพิ่นกินข้าวก่อนบัดนี้
กินแล้วเนาะพ่อช่าง
โอ้ ยังจักสอบของเจ้า โอ้ แม่นของเจ้าเบิดบ่ทางนี้ เบิ่งดูนี่
สอบ
หืม
สีแดง
เพิ่นเอาไปแล้วเด้ แม่นอยู่พี้บ่มีปูนแดงเด้ มีแต่ปูนเขียวเพิ่นใส่อยู่พี้
เมื่อวานนี่บ่ได้เฮ็ด เมื่อวาน
วานนี่บ่ ไผ หืม เพิ่นบอกสอบสีแดงบ่เห็น วานนี่มีบ่วานนี่
มี
แม่นบ่
แม่น
มันไปไสซั่น
ยันเจ้าของเขาเอาไป
ยันเจ้าของเขาเอาไป แม่นบ่ จื่อคักอยู่บ่
เพราะว่าเมื่อวานนี้ไปเทเสาหั่น เอาตัวนี้ไป
ของน้องน้ำฝนมันมีแต่ปูนอันนี้ กลางคืนแล้วปกเมี้ยน
แม่น ปกไว้
นั่นก็ชอบ นั่นก็ชอบอันนี้
สามสอบ เมื่อวานนี้เอาตัวนี้
โอ้ ไก่นอนนี่บ่นี่ จับต้มจะได้ไก่นี่ มีแต่ขี้ <laughs> อ่ะ พี่น้องเอ้ย สื่อสาเด้อเนาะ
สีแดง สีแดง
โดย บ่เห็นสีแดง
เพราะว่ามีสีแดงสอบ
เห็นตอนใดน่ะ เห็นตอนแลงบ่ คือเห็นตอนเช้า
ตอนเช้า
เห็นตอนเช้า
ตอนแลงกันยัง
ตอนแลงกันยัง
คือสิแม่นไปเมื่อคืนนี่
ตอนแลงค่ำบ่เห็นนะ เบิ่ง
ตอนเที่ยงเฮามา
เบิ่งถามทางพ่อช่าง พ่อช่างอัน พ่อช่างได้เอาปูนแดงมาใส่นี่อยู่บ่ วานนี่
ปูนแดงสอบหนึ่งบ่
โดย ได้เอาไปใส่บ่
ย่านสงสัยมีผู้หนึ่งนะ เห็นกอยปูนแดง
พ่อต้องถามเขาเด้อ เพราะว่าปูน
แดงนี่บ่
โดย
แม่นๆ นี่เท่านั้นเอา ใส่เฮือนหลังนี้
ใส่เฮือนหลังใด โอ้ บ่ กองของไผของมัน
กองนี้มีแต่ปูนขຽວ
คิดว่าโจรแล้วล่ะว่าบ่ ของน้องฝนเนาะ ต้องอยู่ทางกลางเด้อ
ຄືຂ້ອຍເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ.
โอ้
ບ້ານນີ້ເນາະ ບ້ານນີ້ແລ້ວ ສອບໜຶ່ງນີ້ຂ້ອຍເຫັນມັນເສດຢູ່ຫັ້ນ.
ມີສອບດຽວຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ອ່ະ ຊະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ແລະ ເອົາໂຕຂຽວແທນໄດ້ບໍ່?
ໄດ້.
ໄດ້ຈັ່ງໂຈມໂຕນີ້ໄປຄືນເດີ. ອ່ະ ຊະ ຈັ່ງໃດກໍບໍ່ວ່າກັນ ເຮັດຈັ່ງໃດລົງກັນ ດຽວເອົາແທນກັນ.
ແທນກັນດອກ. ໂຈນບໍ່ມີດອກ.
ເອົ້າ
ຄົນລະເຈົ້າ.
ອີ່ມແລ້ວ ກິນເຂົ້ານະ. ໂດຍ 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 ບໍ່ເປັນຫຍັງພໍ່.
ຂ້ອຍແລ້ວເອົາອັນ ຂ້ອຍເອົານີ້
ບໍ່ ພຽງຢາກຮູ້ຊື່ ຢ້ານວ່າໂຈນເພິ່ນເອົາໄປນະ.
ອໍ ໄດ້ຂ້ອຍນີ້ເອົາ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄິດວ່າເຈົ້າດຽວ.
ອໍ ສາໃສ່ມາສາມຄົນນີ້ບໍ່?
ໂອ້ຍ ເຂົາໄປແລ້ວ ໄປຫາໄປນະ ມານັ້ນກໍເອົາມັດເຂົ້າ
ຍັງບໍ່ແລ້ວເຂົ້າ
ຍັງບໍ່ແລ້ວ ເອົາມັດເຂົ້າແຕ່ເຊົ້າ.
ອ່ະ ໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ນ້ຳຈິດນ້ຳໃຈ ແບ່ງໃຫ້ທາງຊ່າງ ຜູ້ລະເລັກລະນ້ອຍ ພໍໄດ້ເຕີມບັດເພິ່ນວ່າ. ບໍ່ເປັນຫຍັງ ເພິ່ນບໍ່ມາກະຝາກໄປໄດ້ ຫຼືວ່າໃຫ້ລາວມາ ບັດລາວມາເຮົາຈັ່ງຊິໃຫ້ລາວກໍໄດ້. ເພິ່ນກໍຍັງຊິມາຢູ່ດອກເນາະ. ກິນກາເຟບໍ່ນະ?
ກິນນ້ຳ.
ຮະ ມາຊະ ມານັ່ງພີ້.
ເປັນຫຍັງ?
ມານັ່ງພີ້ແລ້ວເນາະ ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ແລ້ວກໍຢ້ານວ່າເພິ່ນຟ້າວໄປວຽກໄປຫຍັງໄດ໋.
ໂດຍ ເຊົາເມື່ອຍກ່ອນມື້ນີ້.
ເຊົາເມື່ອຍບໍ່?
ໂອ້ ແນວເລີຍ.
ໂອ້
ແຮງກະມີເລີຍເດ້. ມັນກະແລ້ວສອງຫຼັງແຫຼະ.
ໂດຍ ມີແຕ່ລໍເອົາດິນເຂົ້າ
ລໍດິນເຂົ້າ
ທັງສອງຫຼັງເນາະ. ແມ່ນ ຈັ່ງໄດ້ຮັບເງິນພ້ອມກັນອີກເລີຍ.
ແມ່ນ.
ອັດພ້ອມກັນເລີຍສອງຫຼັງ.
ໂດຍ ໂດຍ ໃຫ້ຂີ້ດິນເພິ່ນມາກ່ອນ.
ໂດຍ.
ໂທແລ້ວ
ກໍບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນດອກ ບໍ່ໄດ້ລີບບໍ່ໄດ້ຮ້ອນປານໃດ ກໍທຳມະດາແຫຼະເນາະ ຄ່ອຍໄປຄ່ອຍມາ.
ທາງພໍ່ເພິ່ນນີ້ແລ້ວ ແລ້ວເຂົ້າເນາະ.
ແລ້ວ
ແລ້ວ ແລ້ວ ຍັງແຕ່ສອງຄົນບໍ່ທັນແລ້ວເຂົ້າ.
ບໍ່
ລຸງຫອມ
ຜູ້ດຽວ
ແລ້ວແລ້ວບໍ່?
ລຸງຫອມກໍແລ້ວ.
ແລ້ວ ຍັງຜູ້ດຽວນະ.
ຍັງຜູ້ດຽວ.
ແລ້ວກໍຊິອອກມັດມື້ນີ້ກໍຊິແລ້ວແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ
ໄຮ່ນາໄຮ່ດຽວຊິດອກ ໄຮ່ໃຫຍ່.
ເລີຍຄ່ຳວານນີ້ເລີຍບໍ່ແລ້ວ.
ໂດຍ ອາຊະ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ມາແຕ່ຊຸມເຈົ້າກະທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ເພິ່ນກໍໃຫ້ອັນເງິນພໍ່ຊ່າງນີ້ເດີວ່າຊັ້ນ ກະບໍ່ຫຼາຍ ໂດຍ.
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈນຳພໍ່ໃຫຍ່ເພິ່ນເດີ.
ຂອບຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ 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 ເພິ່ນໃຫ້ ເພິ່ນພໍໄດ້ເຕີມບັດນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ໂທໃສ່ກັນເພິ່ນວ່າ.
ຊື້ຢາສູບຢາຫຍັງນະ ເຮົາເປັນຄົນສູບຢານີ້ ຂໍວັນນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ຊື້ຫຍັງ
ເມື່ອໃຫ້ລູກໃຫ້ເມຍຊື້ໝາກເຜັດແປ້ງນົວກໍໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເປັນຫຍັງດອກ.
ມີຄົນມານັ່ງພີ້ກໍໄດ້ລູກ. ໂດຍ ເພິ່ນກໍໃຫ້ໄປຊີ້ແຫຼະ.
ດຽວຖືກສອງຄົນນັ້ນແຫຼະ ດຽວເຮົາຊິໃຫ້ເພິ່ນເອງກໍໄດ້.
ມູນຂຶ້ນ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍມີແຕ່ລໍດິນເຂົ້າ ເຈົ້າຈັ່ງຈັດການ ແລ້ວແນວໃດກໍມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມມາກໍຊິແຈ້ງໄປ ເຮົາກໍໄດ້ວ່າຊິມີຫຍັງຕໍ່ເຕີມມາອີກ ເພີ່ມເຕີມມາກໍມີແຕ່ຊິແຈ້ງໄປອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ໂດຍ ຈັ່ງໃດກໍຂອບມຸກຂອບໃຈທາງກໍ່ສ້າງເດີເນາະ ບັດວຽກມາອີກກໍຈັ່ງວ່າກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ດຽວມື້ນີ້ທາງເຮົາ
ໄປນຳໄປ
ໄປແລ້ວ ໂດຍ ດຽວເຮົາກໍຊິລໍຖ້າດິນເພິ່ນມາກ່ອນວ່າຊິຈັກລົດຈັກລົດ ແຕ່ຖ້າວ່າລົດນ້ອຍມັນກະເບິ່ງຊິອອກຢູ່ປະມານ 14 ລົດເນາະ.
ປະມານນັ້ນແຫຼະ.
14 ລົດຫຼັງນີ້ ແຕ່ລົດໃຫຍ່ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈັກລົດ.
10 ລໍ້ມັນກໍຫຼາຍ ມັນກໍຫົກເຈັດພຸ້ນແຫຼະ.
10 ລໍ້ມັນພັດຖອກລົງ ມັນພັດ ໂອ້ ບັກໃຫຍ່ແລ້ວເນາະ. ໂອ້ ສ່ຳສອງຫຼັງພຸ້ນແລ້ວ.
ສ່ຳສອງຫຼັງພຸ້ນແລ້ວ.
ດີມົກດີໃຈນຳ ເຮົາກໍໄດ້ເປັນສະພານບຸນໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຢາກໃຫ້ສ້າງວ່າຊັ້ນ ຍັງພໍສ້າງຜູ້ໜຶ່ງວ່າຊັ້ນ ເພິ່ນກໍເບິ່ງຢູ່ ແຕ່ລະຄອບຄົວເພິ່ນກໍເຫັນທາງ ມີອັນທາງທີມງານເພິ່ນໄປຖ່າຍຢູ່ ເຫັນທາງສາວບໍລີໄປຖ່າຍ ເພິ່ນວ່າ ແຕ່ລະຄອບຄົວເພິ່ນກໍເຫັນຢູ່ ເພິ່ນວ່າ ມີແຕ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈທາງກໍ່ສ້າງເດີ. ຈັ່ງໃດກະທາງເຮົາກໍຊິຂໍຈົບຄລິບກ່ອນເດີພໍ່ເດີ.
ຂໍຂອບໃຈ ໄປວຽກໄປງານກ່ອນ.
ໂດຍ ຈັ່ງໃດກະເບິ່ງໄປອີ່ຫຼ້າເອີຍ ວ່າມັນຍັງຊິເປັນຈັ່ງໃດ ແມ່ກະຄືເວົ້າຫັ້ນແຫຼະ ທຳຕາມໜ້າທີ່ແມ່ ທຳຕາມຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນບອກມາ. ເພິ່ນບອກວ່າ ເຊົາຊະ ເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນຢຸດເດີ ບັດນີ້ແມ່ກໍໄດ້ຢຸດເດີລະເດີ. ຄັນວ່າເຮັດຕໍ່ແມ່ກໍໄດ້ເຮັດ ເພາະວ່າແມ່ນະເປັນຕົວແທນໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ ເພິ່ນໃຫ້ເງິນມາ ແມ່ຈັ່ງໄດ້ຮັບ. ຖ້າເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ ແມ່ກໍບໍ່ໄດ້ເຮັດ. ເງິນຄືກັນ ຖ້າເພິ່ນໃຫ້ມາ ແມ່ຈັ່ງມາແຈ້ງ ຖ້າເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ ແມ່ກໍບໍ່ແຈ້ງ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ອີ່ຫຍັງມັນກະປ່ຽນແປງໄປໄດ້. ເພາະວ່າຜູ້ໃຫຍ່ກະເງິນຢູ່ນຳຖົງເພິ່ນ ເພິ່ນໃຫ້ເຮົາກະໄດ້ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ກະບໍ່ໄດ້ເດີລະເດີ.
ໂດຍ.
ມັນຂຶ້ນຢູ່ກັບບຸນວາສະໜາຂອງຊຸມເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ຖ້າເຮົາທຳດີກໍໄດ້ດີ ຖ້າເຮົາທຳບໍ່ດີກໍໄດ້ບໍ່ດີ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຖ້າເຮັດດີ ແນວດີມັນກໍໄຫຼມາ ຖ້າເຮັດແນວບໍ່ດີ ມັນກໍມີແຕ່ແນວບໍ່ດີແຫຼະເຂົ້າມາຫາເຮົາ.
ໂດຍ.
ຖ້າສ້າງຄວາມດີແລ້ວກໍມີແຕ່ສິ່ງດີໆເຂົ້າມາຫັ້ນແຫຼະ. ດຽວແມ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈເດີລະເດີ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ຕິດຕາມກັນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ທາງເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນນີ້ ຫຼັງຈາກຈ່າຍຄ່າສ້າງສຳເລັດແລ້ວ ເອົາດິນເຂົ້າແລ້ວ ວ່າຊິມີຫຍັງມາເພີ່ມເຕີມ ທີ່ແນ່ໆນີ້ ໄດ້ໄມ້ໂຄງຫຼັງຄາເນາະ. ແຕ່ວ່າເລື່ອງຮາໂລຊິງ ຫຼືອີ່ຫຍັງນີ້ກະຕິດຕາມກັນໄປອີກເທື່ອໜຶ່ງ. ໄດ້ໄມ້ແລ້ວມັນກໍຕ້ອງມີຄ່າສ້າງ ໄດ້ຄ່າສ້າງແລ້ວມັນກໍຕ້ອງມີຫຼັງຄາມາມຸງ. ຕາມຄວາມຄິດຂອງເຈົ້ານີ້ ได้ไม้แล้วนี่ สมมุติหลังคานี่ เจ้าคิดในใจว่า โอ้ อยากได้แบบนั้นแบบนี้ ได้คิดอยู่บ่
บ่
บ่ได้คิด
โดย
เอ้า คือบ่คิด
กะแล้วแต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นว่าเฮ็ดแบบใดกะได้เอาแบบนั้น
โอ้ ຢ້ານວ່າຄິດວ່າ โอ้ย อยากได้กระเบื้องมันຈັ່ງເຢັນ โอ้ บ่ได้คิด
โดย
โอ้ บ่ได้คิด ขึ้นอยู่กับเพิ่นสิเอาหยังมามุงให้ก็แล้วแต่
โดย
สิเอาหญ้ามามุงให้ก็แล้วแต่
โดย
โอ้ <laughs> แม่บุญก็บ่ฮู้สิถามแหละ <laughs> แม่บุญถามยามใดลูกก็ตอบว่าแล้วแต่ผู้ใหญ่ กะ
โดย
ก็ดีคือกันเนาะ เจ้าตอบมาแบบนี้ก็ สมมุติว่าเฮาเลือกไปมันก็สิบ่คักเนาะล่ะ
โดย
คันเงินเฮาซื้อเองไคอยู่เนาะ
โดย
อันนี้เงินเพิ่น เพิ่นเฮ็ดหยังให้ก็เอาแม่นบ่ โอ้ โอเค ใส่พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เฮาขอจบก่อน พ้อกันในคลิปหน้าเด้อ ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี